ประวัติศาสตร์ราชวงศ์โจวตะวันออกตอน สังหารจิ้นหลิงกง หลังจากที่เจ้าตุนรู้ว่าจิ้นหลิงกงส่งมือสังหารมาลอบฆ่าตนเอง ก็ไม่ได้มีอาการวิตกกังวลแต่อย่างใด พวกคนสนิทของเจ้าตุนก็เตือนว่าอย่าเข้าจวนไปพบจิ้นหลิงกงเลย ให้หลบหนีไปรวบรวมคนมารัฐประหารดีกว่า แต่เจ้าตุนกลับตอบว่า ข้ารับปากจิ้นหลิงกงเอาไว้แล้ว ว่าวันนี้ข้าจะเข้าพบและตักเตือนจิ้นหลิงกง หากข้าหนีไปก็เท่ากับละทิ้งหน้าที่ ว่าแล้วเจ้าตุนก็สั่งให้ขบวนรถเดินทางต่อไปยังจวนเจ้าแคว้นจิ้น ฝ่ายจิ้นหลินกงและถูอันกูรู้ข่าวจากคนสนิทว่ามือสังหารถูกเปิดโปงแล้ว ก็พากันวิตกกังวลยิ่งนัก ถูอันกูจึงบอกกับจิ้นหลินกงว่า คราวนี้เราต้องฆ่าเจ้าตุนให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะมีภัยมาถึงตัว ขอทหารให้ข้าสักกองหนึ่ง และนายท่านจงหลอกล่อเจ้าตุนไปกินเลี้ยงที่อุทยาน พอเจ้าตุนเมาก็หาทางยึดอาวุธประจำกายมาเสีย แล้วข้าจะพาทหารออกรุมสังหารมันเอง จิ้นหลิงกงเห็นชอบก็สั่งให้ถูอันกูไปกระทำตามแผน เมื่อเจ้าตุนมาถึงจวนเจ้าแคว้นจิ้น คนใช้ก็เชิญเจ้าตุนเข้าไปพบจิ้นหลิงกงที่อุทยาน ส่วนทหารที่ติดตามเจ้าตุนมาก็ถูกสั่งให้รออยู่นอกกำแพงอุทยาน เจ้าตุนกับจิ้นหลิงกงก็เข้าไปนั่งในศาลากลางสวน จิ้นหลิงกงก็ประทานสุราสามจอกให้เจ้าตุนดื่มจนเมา แล้วก็พูดว่า เราได้ยินว่าท่านเซียงกัวมีกระบี่วิเศษติดตัว เราอยากขอชมสักครั้งจะได้หรือไม่ เจ้าตุนดื่มไปสามจอกกำลังมึนๆ ไม่ได้คิดอะไร ก็เตรียมปลดกระบี่ออกจากเอว จะส่งให้จิ้นหลิงกง แต่ทหารคนสนิทของเจ้าตุนที่แอบมองมาจากประตูอุทยาน เห็นเข้าก็ตะโกนขัดขึ้นว่า อันธรรมเนียมแต่โบราณ พอขุนนางรับประทานเหล้าสามจอกแล้ว ต้องถวายคำนับถอยออกมา เหตุใดท่านเซียงกัวไม่ปฏิบัติตามเล่า เจ้าตุนได้ยินทหารตะโกนออกมาจากประตูอุทยานก็เอะใจ รีบถวายคำนับ และเดินลงจากศาลา ถูอันกูเห็นผิดแผน เลยปล่อยสุนัขของจิ้นหลิงกงให้วิ่งเข้าไปขย่ำเจ้าตุน เจ้าตุนเห็นสุนัขพุ่งมาก็ตกใจ ชักกระบี่ออกฟันสุนัขคอขาดตาย ถูอันกูก็ร้องขึ้นว่า เจ้าตุน เจ้าตุนชักกระบี่ในอุทยานฆ่าสุนัขของเจ้านายเสียแล้ว มันคิดกบฏแน่ ว่าแล้วก็พาทหารที่ซุ่มอยู่กรูกันออกมา ทหารของเจ้าตุนเห็นพวกถูอันกูโผล่มาก็พากันชักอาวุธบุกเข้าไปในอุทยานต่อสู้ป้องกันช่วยเจ้าตุนหลบหนีออกจากจวน หลังจากต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ก็พาเจ้าตุนออกจากจวนเจ้าเมืองได้สำเร็จ เจ้าตุนก็รีบกลับไปบ้านพาลูกเมียขึ้นรถเกวียนหนีออกจากเมืองไปหลบซ่อนอยู่ที่ภูเขาโซ่กังนอกเมือง ส่วนจิ้นหลิงกงกับถูอันกูนั้นพอเจ้าตุนหนีไปได้ก็จัดการยึดอำนาจขึ้นครองเมือง จิ้นหลิงกงมอบหมายให้ถูอันกูเป็นแม่ทัพรักษาเมืองคอยควบคุมการเข้าออกและการเคลื่อนไหวของเหล่าขุนนางทั้งปวง ฝ่ายเจ้าฉวนพอรู้ข่าวว่าท่านพี่เจ้าตุนพาลูกเมียหนีออกจากเมืองจิ้นไปแล้ว ก็ออกติดตามจนไปเจอเจ้าตุนที่เขาโซ่กัง เจ้าฉวนก็เข้าไปไต่ถามเรื่องราวจนรู้ความจริงก็โกรธจนหน้าแดงพูดขึ้นว่า เจ้าซวย บิดาเราและพี่ใหญ่เจ้าตุน ก็มีพระคุณกับไอ้เด็กน้อยจินหลิงกง มันกลับเนรคุณพวกเราได้ ช่างสมควรตายจริงๆพี่ใหญ่อย่าได้วิตกไปเลย ข้าจะหาทางช่วยให้ท่านได้กลับเข้าเมืองเอง จงปล่อยเป็นธุระข้าเถิด ว่าแล้วเจ้าฉวนก็ขอเงินทองกับของมีค่าจำนวนหนึ่งจากเจ้าตุน แล้วรีบลงเขาเข้าไปในเมืองหลวง เอาเงินทองติดสินบนพวกขุนนาง จนได้เข้าพบจิ้นหลิงกงเจ้าฉวนก็พูดกับจิ้นหลิงกงว่า พี่ชายข้า ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ได้ล่วงเกินเจ้านาย ความผิดของเขา สมควรชดใช้ด้วยชีวิต แต่เรื่องนี้ตัวข้ามิได้มีส่วนรู้เห็น ขอเจ้านายโปรดเมตตาข้าด้วยเถิดจิ้นหลิงกงพอได้ฟังและได้เห็นของมีค่าที่เจ้าฉวนเอามามอบให้ก็คิดว่าเจ้าฉวนคงไม่กินเส้นกับเจ้าตุนดังที่เขาเล่าลือกันจริง จึงตอบไปว่าอันโทษทันฐานก่อกบฏนี้ เป็นของเจ้าตุนแต่เพียงผู้เดียว เราไม่ได้ถือโกรธท่านหรอก ขอท่านจงวางใจและรับใช้เราโดยสุจริตต่อไปเถิด แล้วจิ้นหลิงกงก็ประทานเงินทองกับแพรไหมให้เจ้าฉวนเพื่อซื้อใจ หลายวันต่อมาขณะที่จิ้นหลิงกงเรียกตัวเจ้าฉวนเข้ามาดื่มสุราอยู่ในจวนจิ้นหลิงกงก็คิดอยากจะหาอะไรเล่นสนุกสนุกจึงสอบถามเจ้าฉวนว่า มีอะไรน่าสนใจมาเสนอบ้าง เจ้าฉวนตอบว่าข้าพเจ้าเคยได้ยินว่า ในสมัยก่อนนั้นฉีหวนกงสั่งให้ปลูกหอคอยสูงเอาไว้ในจวน แล้วเกณฑ์สาวงามจากทั่วแผ่นดินให้มาเล่นดนตรีระบำรำฟ้อนฉีหวนกงก็พาเหล่าขุนนางขึ้นไปเสพสุราบนหอคอยมีความรื่นรมยิ่งนัก มาบัดนี้ท่านเองก็มีหอคอยสูงอยู่ท้ายอุทยานเหตุใดไม่ทำแบบฉีหวนกงส่งคนไปเฟ้นหาสาวงามและอาหารเลิศรสมาไว้ที่หอคอยเพื่อสร้างความสำราญเล่า จิ้นหลิงกง ได้ฟังก็เคลิบเคลิ้มตาม จึงสอบถามเจ้าฉวนไปว่าควรจะใช้ให้ใครไปค้นหาสาวงามและของดีๆมาสะสมไว้ได้เล่าเจ้าฉวนก็บอกว่า งานนี้เป็นงานละเอียดหากใช้คนตาต่ำหรือคนที่ไม่รู้ใจท่านไปหาก็เกรงว่าจะเสียงาน ข้าพเจ้าเห็นว่ามีแต่ใต้เท้าถูอันกูเท่านั้นที่คู่ควร จิ้นหลิงกง ได้ฟังก็ดีใจมากรีบสั่งให้ถูอันกูไปทำตามข้อเสนอของเจ้าฉวนทันที ถูอันกูพอรับบัญชาแล้วก็ออกเดินทางจากเมืองหลวงไปตระเวนตามหัวเมืองต่างๆของแคว้นจิ้น บ้านไหนมีลูกสาวหน้าตาสวยหมดจด ก็ขอซื้อแล้วพาตัวส่งไปเมืองหลวงเพื่อมอบแก่จิ้นหลิงกง พอได้สาวงามมาจำนวนหนึ่งแล้วจิ้นหลิงกงก็ให้หญิงสาวเหล่านั้นไปเล่นดนตรีระบำรำฟ้อนบนหอคอยตัวจิ้นหลิงกงก็พาเจ้าฉวนขึ้นไปนั่งฟังดนตรีเสพสุขบนหอคอยอย่างสนุกสนานอยู่ทุกวัน วันหนึ่งเจ้าฉวนก็แจ้งแก่จิ้นหลิงกงว่า บัดนี้หญิงงามและเครื่องดนตรีกับอาหารเลิศรสก็มีพร้อมแล้ว อันธรรมเนียมเจ้าแผ่นดินนั้น นอกจากของเหล่านี้ยังต้องประกอบด้วยทหารกล้าอีกด้วยจึงจะนับว่าบริบูรณ์ด้วยอำนาจและบารมี ขอนายท่านจงเฟ้นหาทหารที่เข้มแข็ง ให้พวกเขาเข้ามาประจำการที่ตีนหอคอย เพื่อประกาศศักดาแก่เจ้าแคว้นทั้งแผ่นดินด้วยเถิดจิ้นหลิงกงได้ฟังก็หลงเชื่อเขาจึงบอกให้เจ้าฉวนไปคัดเลือกทหารฝีมือดีมาประจำการสัก200 นาย และให้เจ้าฉวนเป็นผู้บังคับบัญชาทหารเหล่านั้น เจ้าฉวนก็ไปยังกรมทหารต่างๆทั่วเมืองหลวงคัดเลือกทหารที่ดูน่าเชื่อถือและเคยอยู่ใต้บังคับบัญชาของตนหรือของเจ้าตุนมาก่อน พอกองทหารมารวมตัวกันแล้วเจ้าฉวนก็บอกแก่พวกทหารว่าอันธรรมเนียมของชายชาติทหาร ก็ต้องออกรบเพื่อรับใช้บ้านเมืองข้าเสียดายแทนพวกท่านจริงๆที่ต้องมาลำบากยืนเฝ้ายามเฉยๆแล้วให้เจ้านายเราเสพสุขอยู่บนหอคอยพวกทหารได้ฟังก็พากันบ่นว่าพวกเราเป็นทหารเมืองจิ้น หากถูกใช้ไปรบเพื่อบ้านเมือง แม้ตายไปก็ไม่เสียดายชีวิต แต่นี่กลับต้องมายืนเป็นหุ่นอย่างไร้ค่าเพื่อส่งเสริมบารมีของเจ้านาย ช่างน่าโมโหเสียจริงๆเจ้าฉวนได้ฟังก็รู้ว่าทหารเหล่านี้ไม่ได้สมัครใจมารับใช้จิ้นหลินกงและมีความคับแค้นซ่อนอยู่ เขาจึงลอบบอกอุบายแก่เหล่าทหารว่า คืนนี้เมื่อทุกคนเข้าประจำการเขาจะให้สัญญาณขอให้ทหารทุกคนบุกขึ้นไปบนหอคอยและจับจิ้นหลินกงฆ่าเสียแล้วค่อยไปเชิญเซียงกัวเจ้าตุนกลับมาจัดการบ้านเมือง ซึ่งพวกทหารก็รับปากปฏิบัติตามแต่โดยดี ในคืนนั้นกองทหารของเจ้าฉวนก็เข้าประจำการที่เชิงหอคอย ตัวเจ้าฉวนก็ขึ้นไปบนหอคอยนั่งเสพสุราร่วมกับจิ้นหลิงกง สักพักข้างล่างก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังกระทึกคึกโครม จิ้นหลินกงเลยใช้ให้เจ้าฉวนลงจากหอคอยไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น สักพักเจ้าฉวนก็เดินกลับขึ้นมาบอกว่า เหล่าทหารอยากขอให้ประทานสุราอาหารแก่พวกเขาบ้าง จิ้นหลินกงก็คิดว่าจริง เลยใช้ให้คนใช้รอบกายไปเอาอาหารกับสุราที่โรงครัวพอไม่มีคนรับใช้รอบตัวแล้วเจ้าฉวนก็เดินลงไปหาพวกทหารโบกมือเป็นสัญญาณเหล่าทหารก็กรูขึ้นไปบนหอคอยและลุมสับจิ้นหลินกงจนจมกองเลือดตาย พอรุ่งเช้าเจ้าฉวนก็เชิญขุนนางใหญ่ทั้งปวงมาประชุมพร้อมกันที่เชิงหอคอยแล้วประกาศว่า บัดนี้จิ้นหลินกงโดนเหล่าทหารฆ่าตายแล้วขอทุกท่านจงอยู่ในความสงบ ยืนไว้อาลัยให้จิ้นหลินกง1 นาที และต่อจากนี้ ข้าจะไปเชิญเสียงกัวเจ้าตุนให้กลับเข้าเมืองจัดการกิจการต่างๆให้เรียบร้อย หากใครประสงค์จะไปกับข้าขอให้ตามมาเหล่าขุนนางที่ชิงชังและเบื่อหน่ายจิ้นหลินกงเต็มทีเห็นจิ้นหลินกงตายอนาถก็ไม่ได้มีใครรักหรืออะไรอาวรณ์แต่อย่างใดต่างคนต่างยอมปฏิบัติตนตามเจ้าฉวน พากันตั้งขบวนเดินทางไปยังเขาโซ่กัง เพื่อเชิญเจ้าตุนกลับครองเมือง เมื่อเจ้าตุนเห็นพวกขุนนางยกขบวนกันมาและไต่ถามรู้ความแล้วเจ้าตุนก็ตำหนิเจ้าฉวนอย่างหนักว่าจิ้นหลินกงเป็นเจ้านายของพวกเราที่จิ้นหลินกงทำผิดพลาดไป ล้วนเกิดจากความเยาว์วัยไร้เดียงสาเท่านั้น ทำไมต้องถึงกับฆ่าแกงกันด้วยเล่า ความผิดของเจ้าใหญ่หลวงนักเจ้าฉวนจากบาปกรรมครั้งนี้ต่อไปภายภาคหน้าสกุลเจ้าจะมองหน้าใครในแคว้นจินได้อีกว่าแล้ว เจ้าตุนก็ชักกระบี่ออกมาจะฟันเจ้าฉวน โชคดีได้พวกขุนนางพากันช่วยยึดมือของเจ้าตุนห้ามปรามเอาไว้ได้และคุกเข่าขออภัยให้แก่เจ้าฉวน เจ้าตุนเห็นว่าทุกคนล้วนขอให้ไว้ชีวิตเจ้าฉวน จึงยั้งมือไว้ แล้วก็ชักชวนกันกลับเข้าเมืองหลวง เพื่อจัดการศพของจิ้นหลินกง ภายหลังจัดการศพของจิ้นหลินกงตามประเพณีแล้ว เหล่าขุนนางก็ปรึกษากันว่า จะมอบตำแหน่งเจ้าแคว้นจิ้นให้แก่ผู้ใดดี เนื่องจากจิ้นหลินกงตายตั้งแต่ยังหนุ่ม จึงไม่มีทายาท บิดาของจิ้นหลินกงคือจิ้นเซียงกงก็ไม่มีลูกคนอื่นอีก การสืบสมบัติจึงต้องย้อนกลับไปถึงลูกๆของจิ้นเหวินกง ในบรรดาลูกของจิ้นเหวินกง มีคนหนึ่งชื่อว่า เฮยถวน อายุได้ประมาณ 40 ปีเศษ ขณะนั้นรับราชการเป็นขุนนางอยู่ในวังหลวงราชสำนักโจ เหล่าขุนนางเห็นว่าด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิเฮยถวนเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง จึงตัดสินใจจะไปเชิญเฮยถวนมารับสมบัติขึ้นเป็นเจ้าแคว้นจิ้น หลังจากปรึกษากันแล้ว เจ้าตุนก็มอบหมายให้เจ้าฉวน เป็นตัวแทนขุนนางไปอัญเชิญเฮยถวนที่ราชธานีลั่วอี้ เมื่อเจ้าฉวนไปถึงราชธานีลั่วอี้แล้ว ก็นำหนังสือของเจ้าตุนและคณะขุนนางเมืองจิ้น ขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระเจ้าโจติ้งอ๋อง เพื่อขอตัวเฮยถวนกลับไปสืบสมบัติที่เมืองจิ้น พระเจ้าโจติ้งอ๋องก็พระราชทานอนุญาตทำให้เฮยถวนได้กลับไปเมืองจิ้นอีกครั้งในรอบ 30 กว่าปี เมื่อ 30 กว่าปีก่อน เฮยถวนถูกจิ้นเหวินกงที่เป็นบิดาส่งตัวมาที่ราชสำนักโจตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อเฮยถวนมาถึงเมืองจิ้นแล้วเหล่าขุนนางก็ทำพิธีสถาปนาให้เฮยถวนขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นจิ้น ภายหลังเฮยถวนได้รับนามหลังจากการแต่งตั้งว่าจิ้นเฉิงกง